หอยทากจัดอยู่ในประเภทสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง วงจรชีวิต หอยทากจะพบแพร่หลายในช่วงฤดูฝน เพื่อออกหากิน สะสมอาหารจำนวนมาก และแพร่ขยายพันธุ์ หอยทากจะชอบออกหากินในเวลากลางคืน เวลากลางวันจะอาศัยที่ร่ม หลบแสงแดด หอยทากแต่ละชนิดชอบกินอาหารที่แตกต่างกัน อาหารทั่วไปมีทั้งพืชสดและซากพืชที่เน่าเปื่อย หอยทากมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุได้ประมาณ ห้าถึงแปด เดือน ชอบวางไข่ตามซากกองใบไม้ ขอนไม้ที่ผุ หรือใต้ผิวดินที่ร่วนซุยและชื้น หอยทากจะวางไข่เป็นกลุ่มๆ กลุ่มละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ฟอง หอยทากหนึ่งตัวจะสามารถวางไข่ได้ปีละประมาณ หนึ่งพัน ฟอง แต่เมื่อฟักเป็นตัวอ่อนแล้วจะมีเปอร์เซ็นต์รอดน้อยมาก หอยทากจะมีอายุเฉลี่ยประมาณ ห้า ปี หอยทากจะมีการเคลื่อนไหวตัวที่ช้า และเวลาเคลื่อนตัวจะปล่อยเมือกใสๆ เพื่อช่วยในการเคลื่อนตัว